EP.10 ชุดของเธอเป็นสายเดี่ยวจึงสะดวกในการถอด ขั้นต่อไปก็เอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาเช็ดคราบอาเจียนที่ติดตามตัว อื้ออย่ายุ่งหน้านิดจะนอน หญิงสาวส่งเสียงโวยวายสลึมสลือ จะนอนได้ไงเหม็นอวกจะแย่ หมอปรเมศทำเสียงเขียวเอ็ดเธอ การกินเหล้าทำให้ขาดสติแบบนี้ไงเขาถึงไม่อยากดื่มเมาแล้วเหมือนหมา อย่ากวนหน้านิสราปัดมือสเปสปะทั้งๆที่ยังหลับตาอยู่นิ่งๆเช็ดจะเสร็จแล้วเขาใช้มือหนึ่งจับมือหล่อนไว้อีกมือก็สอดเข้าใต้ผ้าห่มเพื่อเช็ดตัวให้หญิงสาวบริเวณที่เลอะอาเจียนนั้นอยู่เหนือหน้าอกเขาจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไม่เอาหญิงสาวส่งเสียงขึ้นอย่างขัดใจแล้วสะบัดมือออกพร้อมกับพลิกตัวหนี ทำให้หมอปรเมศเสียการทรงตัวเขาล้มทาบทับลงบนร่างเธอ มือที่สอดเข้าใต้ผ้าห่มรีบปล่อยผ้าออกเพื่อค้ำลงพยุงตัวไว้หมับมือข้างนั้นของเขากอบกุมเข้าที่เนินเนื้อนุ่มนิ่มของเธอเต็มกำมือเฮ้ยหมอประเมศรีบสะบัดมือออกราวกับจับโดนถ่านร้อนๆแรงสะบัดนั้นทำให้ผ้าห่มเลิกขึ้นมาจนเห็นเรือนร่างขาวผ่องงดงามอย่างชัดเจน ทำเอาเขาเบิกตากว้างตกตะลึงไปชั่วขณะเลือดในกายสูบฉีดแรงร้อนฉาตั้งแต่หัวจรดเท้าแหม่แหม่แหม่เลือดกำเดาของหมอปรเมศทะลักออกมาเขารีบข่มอารมณ์เอาไว้อย่างสุดความสามารถแล้วรีบดึงผ้าห่มขึ้นคลุมร่างเธออีกหน จากนั้นก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะห้ามใจตัวเองไม่ได้ หมอปรเมศเดินออกจากห้องน้ำความร้อนในกายเมื่อครู่ถูกน้ำเย็นๆทำให้ลดระดับลงมากแล้วนอนสบายเชียวนะแม่คุณเขาเสียงสูงอย่างหัวเสียคนบนเตียงหลับตาพริ้มสักพักเธอก็ขยับกายทำท่าจะถีบผ้าห่มออกจากตัวเฮ้ยเฮ้ยอย่านะหมอปรเมศรีบวิ่งขึ้นเตียงดึงผ้าห่มเธอไว้ นี่คิดจะให้ผมวิ่งเข้าไปอาบน้ำเย็นๆทั้งคืนเลยใช่ไหมหมอบ้าใจร้ายหญิงสาวงึมงำออกมาทั้งที่ยังหลับตา เธอว่าอะไรนะชายหนุ่มชะโงกหน้าเข้าไปใกล้คนใจหินฉันจีบคุณเหนื่อยแล้วนะหมอปรเมศยิ้มกับตัวเองดวงตาเขาอ่อนโยนลงจากนั้นก็นอนกอดเธอไว้ในอ้อมแขน หญิงสาวพลิกเข้ามาซุกซ้ายกับหน้าอกเขาราวกับลูกแมวพร้อมกับละเมอขึ้นมาอีกครั้งว่าเมื่อไหร่คุณจะยอมใจอ่อนสักทีหมอปรเมศเหยียดยิ้มออกมากระซิบเบาๆว่าคุณรู้ได้ไงว่าผมไม่ใจอ่อนจากนั้นเขาก็นอนกอดเธอไว้จนเผลอหลับไปเขาเล่าให้เธอฟังตั้งแต่ต้นจนจบแต่ปกปิดในส่วนที่เขาจับหน้าอกเธอไว้รวมถึงการนอนกอดเธอทั้งคืน สรุปก็คือคุณยังไม่ได้น้ำเชื้อผมไปหมอปรเมศก็ดอกยืนหน้าเข้าไปย้ำกับเธออย่างผู้ชนะพร้อมกับยิ้มกรุ้มกริ่มโอ๊ยตายแล้วฉันทำอะไรลงไปเนี่ยนิสรายกมือขึ้นปิดหน้าแทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนีอุตส่าห์วางแผนไว้ตั้งมากมายสุดท้ายมาพลาดตรงเมาหนักจนอกใส่ผู้ชายนี่นะ คุณยังอยากจะได้น้ำเชื้อของผมอยู่ไหมเสียงทุ้มเอ่ยขึ้นคำนั้นทำให้นิสราเลิกคร่ำครวญทันทีเธอเบิกตากว้างตอบกลับโดยไม่ลังเลว่าอยากสิแต่ก็ต้องชะงักไปเมื่อคิดได้ว่าเหตุใดหมอปรเมศถึงได้ใจดีกับเธอทำไมจู่ๆคุณถามฉันแบบนี้หญิงสาวเลิกคิ้วถามอย่างสงสัย ผมยินดีที่จะเป็นพ่อพันธุ์ให้ลูกคุณแต่คุณต้องยอมเป็นแฟนกันเพื่อหลอกแม่ผมเรื่องนั้นไม่มีปัญหาดีเสียอีกแม่ฉันจะได้เลิกจับคู่ฉันให้ผู้ชายคนนั้นคนนี้เสียทีงั้นก็เป็นอันตกลงหมอปรเมศยื่นมือให้เธอเพื่อทำสัญญานิสรายื่นมือเข้าไปจับมือเขาอย่างไม่ลังเลพร้อมกับเอ่ยว่า ตกลงค่ะทันทีที่ฉันท้องสัญญาเป็นอันสิ้นสุดคุณกับฉันก็ต่างคนต่างไปครับเมื่อทำสัญญาตกลงคบกันเป็นแฟนเพื่อทำลูกแล้วหมอปรเมศจึงขอลาพักร้อนเพื่อพานิสราไปเที่ยวทะเล2 ต่อ 2เขาพาเธอมาพักที่บ้านพักตากอากาศริมทะเลซึ่งพ่อกับแม่ซื้อทิ้งไว้นานแล้ว นิสราเอากระเป๋าเข้าไปเก็บในบ้านแล้วเดินออกมาเห็นชายหนุ่มยืนหันหลังจัดตะกร้าเตรียมของไปปิกนิกที่ริมหาดทรายเราจะไปที่ไหนกันคะเสียงใสๆทักขึ้นปรเมศจึงหันหน้ากลับมายิ้มพรายออกมาแล้วตอบว่าไปที่หาดทรายขาวครับแต่เราต้องเดินไปซื้อขนมกับเครื่องดื่มที่ร้านสะดวกซื้อกันก่อน นิสราเห็นชายหนุ่มเต็มตาถึงกลับหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันควันเธอไม่เคยเห็นเขาสวมใส่ชุดแบบนี้มาก่อนเสื้อเชิ้ตสีขาวปลดกระดุมออกหมดโชว์เสื้อกล้ามตาข่ายด้านในจนเห็นแผงกล้ามเนื้ออกอัดแน่นอยู่ในนั้นเอ๋ไม่สบายหรือเปล่าดูเหมือนหน้าคุณจะแดงขึ้นนะ หมอปรเมศยื่นไปแตะหน้าผากหญิงสาวด้วยความเป็นห่วงสีหน้าจริงจังทันทีที่ฝ่ามือเขาสัมผัสลงฝ่ามือใหญ่นั้นราวกับมีกระแสไฟฟ้า เธอจึงผงะถอยหลังแล้วเอ่ยแก้ตัวเป็นพลวันว่านิสบายดีค่ะแต่สงสัยแดดแรงไปหน่อยเลยทำให้หน้าแดงนิสราหน้าแดงขึ้นกว่าเดิมคุณหมอใส่ชุดนี้แล้วดูดีจังเลยนะคะ ขอบคุณครับเขารับคำชมนั้นตอนจัดกระเป๋าเขาเลือกชุดมาเที่ยวกับเธออยู่ตั้งนานไปกันเถอะครับเดี๋ยวเราไปซื้อของทานเล่นกันเขายื่นมือมาตรงหน้าเธอไปกันค่ะนิสราไม่เข้าใจความหมายนั้นเธอจึงเดินนำหน้าออกไปก่อนหมอปรเมศจึงรีบคว้าเอามือเธอมากุมไว้ จับทำไมคะเธอเอียงคอมองเขาตาโตต้องจับเอาไว้เดี๋ยวคุณเดินหลงทางเขาเอ่ยหน้าตาเฉยแล้วจูงมือเธอเดินไปตามทางที่ทอดยาวริมหาดทรายนิสรายิ้มน้อยๆรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกก็เดินเคียงข้างเขาโดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเดินไปทางไหนไม่ว่าจะเร็วหรือช้าเธอล้วนเชื่อมั่นว่าเขาจะจับจูงเธอไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยณร้านสะดวกซื้อเธอกับเขาก็แยกกันไปเดินเลือกซื้อขนมและเครื่องดื่มตามที่ตนเองชอบในขณะที่นิสรากำลังยืนเลือกขนมอยู่นั้นเธอก็เห็นสาวๆวัยรุ่น 3-4 คนกำลังมองไปที่หมอปรเมศพลางกระซิบกระซาบกันว่าแกดูผู้ชายเสื้อขาวคนนั้นสิหล่อมากกอไก่ล้านตัว ใช่ผิวดีออร่าจับเวอร์แล้วดูกล้ามเนื้อหน้าอกเป็นมัดมัดมันน่าจับน่าลูบน่ากัดนั่นสิถ้าฉันได้แต่งงานกับผู้ชายแบบนี้นะฉันจะขังไว้ในห้องไม่ยอมให้ออกไปไหนเลยแก นิสราได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มมองสาวๆกลุ่มนั้นสลับกับหมอปรเมศในจังหวะนั้นเองชายหนุ่มที่ตกเป็นหัวข้อสนทนาของกลุ่มสาวๆก็หันกลับมาพอดี เขาตั้งใจจะถามนิสราว่าจะเอาอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าแต่กลุ่มสาวๆเหล่านั้นกลับเข้าใจว่าหมอปรเมศสันมามองพวกเธอหญิงสาวเหล่านั้นจึงยิ้มให้พร้อมกับโบกมือทักทายให้มาเที่ยวคนเดียวเหรอคะหมอปรเมศยิ้มให้สาวๆตามมารยาทพร้อมกับตอบกลับไปว่ามากับแฟนครับ มีแฟนแล้วเสียดายจังเลยค่ะถ้าโสดเมื่อไหร่ก็ทักมาได้นะคะสาวใจกล้าหนึ่งในกลุ่มนั้นเดินเข้าไปใกล้หมอปรเมศพร้อมกับทิ้งเบอร์โทรศัพท์ลงในตะกร้าที่เขาถืออยู่นิสราเห็นดังนั้นก็โมโหจนควันออกหูเธอสะบัดหน้าหนีเดินจ้ำอ้าวออกจากร้านสะดวกซื้อทันที ขอโทษนะครับผมขอตัวก่อนหมอปรเมศเห็นเช่นนั้นก็รีบไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์อย่างเร่งร้อนไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะรีบไปไหนและโกรธอะไรเขาขึ้นมาอุ๊ยที่แท้ก็เมียมาคุมสาวๆหัวเราะคิกคักตามหลังคุณนิดรอผมก่อนสิครับหมอปรเมศออกมาจากร้านสะดวกซื้อแล้ววิ่งตามเธอไปจนจะถึงหาดทราย เดี๋ยวสิคุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมทิ้งผมไว้ที่ร้านสะดวกซื้อคนเดียวไม่ยอมรอกันบ้างเลยฉันไม่ได้ทิ้งคุณไว้คนเดียวยังมีแม่สาวๆพวกนั้นที่พร้อมจะเป็นแฟนคุณอยู่อีกตั้ง4 คนเธอตอบจนเกือบจะเป็นตะโกนด้วยความหึงหวงชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มออกมา เขารีบวางของในมือลงบนพื้นแล้ววิ่งเข้าไปหาหญิงสาวพร้อมกับตะโกนว่านี่คุณหึงผมเหรอนิสราเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าทำอะไรลงไป จึงหยุดเดินแล้วหันมาตะโกนใส่หน้าเขากลบเกลื่อนความอายใครหึงคุณหมอปรเมศอาศัยจังหวะนั้นเข้าไปโอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอวิ่งหนีไปได้อีก ก็คุณไงหน้าผากของคุณมันเขียนไว้ตัวเบอร์เริ่มเลยว่าหึงและหวงผมมากอย่างคุณมีอะไรให้หน้าหวงกันผิวก็ขาวซีดยังกับผีดิบไม่เคยตากแดดแล้วดูสิแล้วเสื้อก็ใส่เปิดอกเห็นไปถึงไหนต่อไหนฮ่าฮ่าเมื่อเช้าคุณยังชมผมอยู่เลยว่าใส่แบบนี้แล้วดูดีที่ทำให้คุณหงุดหงิดตอนนี้ก็เพราะไม่อยากให้ใครเห็นกล้ามเนื้อขาวๆของผมใช่ไหม ท้ายประโยคเขากระซิบเสียงกระเส่าอย่างออดอ้อนลมหายใจอุ่นร้อนเป่ารดต้นคอเธอจนรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมานิสรารีบผลักเขาออกเชิดหลงตัวเองจากนั้นหญิงสาวก็วิ่งหนีเขาไปยังหาดทรายสีขาวเบื้องหน้าหึงแล้วไม่ยอมรับว่าหึงแบบนี้ต้องโดนทำโทษชายหนุ่มวิ่งและหญิงสาวบนหาดทราย แน่จริงก็จับให้ได้เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังกระจ่างใสด้วยความสุขเธอซอยเท้าวิ่งลงทะเลอย่างไม่กลัวเปียกน้ำหนีไม่รอดหรอกอากเขาร้องออกมาเมื่อหญิงสาววิทน้ำทะเลสาดใส่เขาเล่นแบบนี้เหรอนี่แน่เขาสาดน้ำใส่เธอคืนจึงกลายเป็นสงครามน้ำทะเลที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ อุ้ยไม่เอาแสบตาน้ำเข้าตาแล้วนิสราปิดหน้าคร่ำครวญออกมาไหนดูสิเดี๋ยวพี่เช็ดออกให้เขาวิ่งเข้ามาหาเธอด้วยความเป็นห่วงแต่แล้วจู่ๆหญิงสาวก็ผลักเขาเต็มแรงจนเขาเซทลาล้มลงไปกับคลื่นที่สาดซัดเข้าหาฝั่งพอดีซ่าหมอปรเมศเปียกไปทั้งตัวหญิงสาวหัวเราะคิกคักที่หลอกเขาได้สำเร็จ พี่หมอกลายเป็นลูกหมาตกน้ำแล้วนี่เธอหลอกพี่เหรอโดนดีแน่หมอปรเมศกระโจนลุกขึ้นหญิงสาวก้าวเท้าออกวิ่งหนีแต่ยังช้ากว่าเขาร่างบางจึงถูกกระชากเข้าสู่อ้อมแขนเขาอีกครั้งวายใบหน้าของเธออยู่ห่างจากเขาเพียงแค่คืบชายหนุ่มฉกปากลงทาบทับกลีบปากบางจุมพิษดูดดื่ม อื้ออึกนิสรารับรู้ได้ถึงความหวานละมุนของรสจูบที่เขามอบให้ปะปนกับความเค็มนิดๆของทะเลจูบแรกของเธอช่างเค็มนักกว่าเขาจะยอมถอนจูบออกหญิงสาวก็อ่อนระทวยลงกับอกเขาเป็นใยตัวร้ายที่ไร้พิษสงไปเสียแล้วเมื่อดวงอาทิตย์ละลับขอบฟ้าทั้งคู่จึงกลับไปยังบ้านพัก หมอปรเมศอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก่อนเขาจึงอาสาไปจัดโต๊ะอาหารในระหว่างนั้นนิสราก็เข้าไปอาบน้ำในห้องนอนซึ่งมีอยู่เพียงห้องเดียวและนั้นไม่ใช่ปัญหาของทั้งคู่เพราะพวกเขาตั้งใจจะมาทำลูกกันเมื่อหญิงสาวอาบน้ำเสร็จ เธอก็พันผ้าขนหนูรอบกายเป็นกระโจมอกออกมาเลือกชุดชั้นในที่จะใส่ในคืนพิเศษนี้ แม้เธอจะดูเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมากอยากทำอะไรก็ทำไม่แคร์ใครแต่กับเรื่องผู้ชายแล้วเธอนับว่าไร้เดียงสาที่สุดเพราะไม่เคยมีแฟนสักคนดังนั้นเธอจึงทั้งอ่านทั้งดูศึกษาเรื่องการทำลูกด้วยท่วงท่าต่างๆก่อนมาอย่างเต็มที่ความรู้ด้านทฤษฎีเธอมีอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว คืนนี้แหละเธอจะได้ปฏิบัติจริงเสียที ดังนั้นเธอจึงต้องเลือกชุดชั้นในอย่างพิถีพิถันเพราะชุดชั้นในสามารถปลุกเร้าอารมณ์ของฝ่ายตรงข้ามนิสราเอาชุดชั้นในที่เข้าชุดกันมาวางเรียงไว้บนเตียงจากนั้นก็กวาดสายตาพิจารณาไปทีละชุดใส่สีไหนดีนะเธอก็ดอกอย่างครุ่นคิด ถ้าใส่สีขาวก็จะดูเหมือนผู้หญิงบริสุทธิ์ผุดผ่องดีแต่จะดูไร้เดียงสาไปหน่อยไหมหญิงสาวพูดปรึกษากับตัวเองถ้าใส่สีดำก็จะดูเป็นผู้หญิงเซ็กซี่แบบเร้าใจเอ๋หรือว่าจะใส่เป็นชุดนอนไม่ได้นอนลายเสือดีนะแต่แบบนี้มันจะดูเหมือนฉันเป็นผู้หญิงอย่างว่าเกินไปไหม เธอพึมพำออกมาอย่างตัดสินใจไม่ได้แล้วเสียงทุ้มก็ดังขึ้นข้างหลังว่าใส่ชุดไหนก็ได้ครับเพราะถึงยังไงผมก็ต้องถอดมันออกอยู่ดีนิสราสะดุ้งตกใจรีบหันไปมองเขาแต่เพราะหมอปรเมศอยู่ใกล้เธอเกินไปจึงทำให้เธอชนเข้ากับเขาพอดีแล้วผงะหงายหลังวาย ระวังครับปรเมศรีบคว้าร่างบางเอาไว้จึงทำให้ทั้งคู่ล้มลงไปบนเตียงนอนตุบใบหน้าของทั้งสองอยู่ห่างกันเพียงแค่คืบสายตาประสานกันอย่างลึกซึ้งนิสราใบหน้าแดงก่ำเธอเอ่ยออกมาอย่างตะกุกตะกักด้วยความเขินอายว่าพี่หมอละลุกขึ้นนอนก่อนค่ะนอกจากเขาจะไม่ลุกแล้วยังเลื่อนสายตาลงมองต่ำลงมาแล้วก็พบว่าผ้าขนหนูที่เธอพันรอบตัวเมื่อครู่ได้หลุดร่วงออกไปแล้ว เหลือแค่เรือนร่างงดงามที่เขาทาบทับไว้ทำเอาหมอหนุ่มเจ็บร้าวขึ้นมาทั้งกายอย่างต้องการนิสราเห็นสายตาของเขาแปลกไปเธอจึงก้มมองดูตัวเองตามสายตาของเขาแล้วก็พบว่าเธอกำลังโป๊จึงรีบเอามือปิดไว้อย่ามองค่ะ นิดอาย หากชอบนิยายสนุกๆฟังเพลินๆได้ทุกวันกดไลค์กดติดตามไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า